ผีหลังกลวง หลวงป่าปิ้ง กินปิ้งปลาไหม เรื่องนี้ เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นมานานมากแล้ว เรื่องนี้ ได้เกิดขึ้น ที่แดนด้ามขวานหรือในภาคใต้ของประเทศไทย ที่นี่ มีเรื่องเล่าร่ำลือถึงผีชนิดหนึ่งที่ชอบออกมาหลอกหลอนชาวบ้านที่ออกหาปูปลาจับสัตว์น้ำในยามค่ำคืน สร้างความหวาดกลัวหวาดหวั่น ให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก แม้ว่าผีชนิดนี้ มันจะไม่ได้มีอันตรายถึงขั้นเอาชีวิตผู้คน หรือทำร้ายผู้คน แต่การหลอกหลอนของมันก็จัดได้ว่าน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากและก็น่าสะอิดสะเอียนเป็นอย่างมากอีกด้วยเช่นกัน เพราะมัน จะออกมาหลอกหลอนชาวบ้าน ที่ออกจับสัตว์น้ำในรูปลักษณ์ของชายวัยกลางคน ที่ไม่ใส่เสื้อ ใส่แต่กางเกงเท่านั้น มัน มักจะชอบเข้ามาพูดคุยกับชาวบ้านที่ก่อกองไฟย่างปลากินกันบริเวณริมแหล่งน้ำโดยมัน จะแซงเข้ามาชวนพูดคุยเพื่อตีสนิทก่อน หรือเข้ามาขอแบ่งปลาย่างกินแต่พอชาวบ้านเผลอ มัน ก็จะแกล้งทำเป็นคันหลัง และหันหลังให้ชาวบ้านคนนั้น เห็นรูลึกขนาดใหญ่คล้ายรอยแผลขนาดใหญ่ ที่สามารถมองลอดเข้าไป เห็นอวัยวะภายในของมัน ทั้งตับไตไส้พุงหรือแม้แต่กระดูกสันหลัง เมื่อชาวบ้านได้เห็นดังนั้น มัน ก็จะหัวเราะออกมาอย่างสะใจ แน่นอนล่ะว่า ไม่มีชาวบ้านหน้าไหน กล้าที่จะอยู่คุยกับมันต่อทุกคน ต่างก็รีบเพ่นหนีไปด้วยความหวาดกลัว ว่ากันว่าบางที มันก็อาจจะยืนส่งเสียงหัวเราะตามไป หรือบางที มันก็อาจจะวิ่งไล่ตามมา แต่สำหรับคนที่ไม่กลัวผีแล้วล่ะก็ ผีหลังกลวงก็แทบไม่ต่างจากคนธรรมดา ที่มีอาการพิกลพิการแบบแปลกๆเชื่อได้ว่า มีวิธีแก้เผ็ดผีชนิดนี้โดยหากว่าปลาที่หามาได้นั้น เป็นปลาประเภทปลาหมอหรือปลาที่มีเงี้ยงและแผงหลังแหลมคม ก็ให้โยนปลานั้นเข้าไปในรูกวงที่หลังของมันเช่นกันหากว่าอยู่ใกล้กองไฟแล้วล่ะ ก็สามารถจะโยนถ่านไฟ หรือท่อนฟืนที่ติดไฟ ใส่ลงในช่องรูกวงที่บนหลังของมันได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งนั่น ก็จะทำให้พวกมันปวดแสบปวดร้อนและเจ็บปวดทุรนทุรายจนต้องวิ่งหนีไปเอง และเนื่องจากเป็นผีที่ไม่มีอันตรายมากก็จึงทำให้ชาวบ้านหรือคนในท้องถิ่นที่พบเจอมันบ่อยครั้งไม่ได้มีการจัดการที่เด็ดขาดแต่อย่างใด จึงได้ปล่อยให้มันมีพฤติกรรมแบบนี้เรื่อยมา มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับชาวบ้านหาปลา ที่ต้องไปหาปลาเพื่อนำมาประกอบอาหารเลี้ยงชีพและครอบครัว พวกเขา ต้องไปประสบพบเจอเข้ากับผีหลังกลวงพวกเขา จึงได้นำเรื่องดังกล่าวนี้ ที่ได้พบเจอมาเล่าต่อให้ผู้อื่นได้ฟังโดยเรื่องทั้งหมดได้เกิดขึ้นในพลบค่ำของวันหนึ่ง ลุงอ่างและลุงยา สองเพื่อนซี้ออกหาจับปูปลาและสัตว์น้ำร่วมกันอยู่เสมอมา ในคืนนี้ ลุงทั้งสองคนก็ได้เตรียมอุปกรณ์และออกหาจับสัตว์น้ำเช่นเคย เพราะช่วงเย็นๆมีฝนตกลงมาและเพิ่งจะหยุดไปใหม่ๆวันแบบนี้ถือว่าเป็นวันดี สำหรับนักจับสัตว์น้ำเพราะน้ำจากฝนที่ตกลงมาจนเอ่อล้นบนตลิ่ง ทำให้เหล่าปูปลากบเขียดหรือสัตว์น้ำต่างๆนั้นออกหากินกันชุกชุมกว่าวันอื่นๆทั่วไปทำให้หาจับมันได้โดยง่าย วันนี้ ลุงอ่างและลุงยาเดินทางไปจนถึงแหล่งน้ำไกลกับหมู่บ้าน ที่พวกเขานั้นเคยไปเป็นประจำแต่วันนี้ ปูปลาและสัตว์น้ำต่างๆ ก็พากันเงียบเหงา เพราะผู้คน ต่างก็ออกมาจับสัตว์น้ำกันเต็มไปหมดทั่วแหล่งน้ำแห่งนั้นเลย เมื่อตัวหารมีอยู่เยอะปูปลาก็เริ่มหายากทำให้ลุงอ่างและลุงยา ได้ปลาเพียงเล็กน้อย ส่วนมากก็เป็นปลาหมอตัวเล็กๆซึ่งมัน ก็ไม่น่าจะพอยาไส้ทุกคนในครอบครัวของลุงทั้งสองได้เลย คุณลุงทั้งสองคนจึงได้คุยปรึกษากันเพื่อหาแหล่งน้ำแห่งใหม่แต่คิดๆดูแล้วแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้บริเวณชุมชนนั้น มันก็น่าจะชุกชุม ไปด้วยผู้คนที่มาหาจับปูปลา ก็คงจะไม่ได้มากมายตามเคยนั่นแหละไปก็ไม่คุ้ม ทำให้ลุงทั้งสองคน ตัดสินใจที่จะเดินทางไปที่แหล่งน้ำแห่งหนึ่งซึ่งก็อยู่ค่อนข้างห่างไกลจากแหล่งชุมชน และที่แหล่งน้ำแห่งนี้ไม่ค่อยมีผู้คน มาหาจับสัตว์น้ำกันมากเท่าไหร่นักเพราะแหล่งน้ำแห่งนี้เดินทางไปค่อนข้างยากลำบากเป็นป่ารกทึบทำให้ต่อให้ไปก็หาจับสัตว์น้ำค่อนข้างยากลำบากเพราะไม่มีคนแผ้วถางหรือตัดวัชพืชน้ำที่ปกคลุมน้ำออกเพื่อให้มันเป็นช่องในการทอดแห หรือลงตาข่ายจับปลา การเดินทางไปในครั้งนี้นับว่าลุงทั้งสองคนค่อนข้างเสี่ยงดวงมากเลยทีเดียว เพราะอาจจะไม่มีช่องให้พวกลุงๆได้ลงวางตาข่ายหรือทอดแหซะด้วยซ้ำไป ลุงทั้งสองคนเดินทางไปจนถึงหมายลับแห่งนี้อย่างทุลักทุเล เมื่อไปถึง ลุงทั้งสองคนก็ได้เห็นว่าที่แหล่งน้ำแห่งนี้มีบางส่วนที่ถูกแผ้วถางวัชพืชที่ปกคลุมน้ำออกไปบ้างแล้วทำให้มีพื้นที่พอจะลงวางตะข่ายดักปลาได้ ยิ่งจุดที่ถูกแผ้วถางวัชพืชน้ำออกไปนั้น มีปลาตัวโตๆขึ้นน้ำมาหายใจเป็นจำนวนมากแล้วใจของลุงอ่างและลุงยา ก็ยิ่งพองโต เพราะพวกแกทั้งคู่ ถอดใจไปแล้วตั้งแต่เมื่อตอนเย็นแต่กลับมาเจอของดีที่เด็ดแบบนี้อะไรมันจะช่างดีงามพระรามแปดแบบนี้กันนะ ลุงทั้งคู่ รีบแก้เสื้อผ้าและลงตาข่ายในจุดที่เป็นช่องเล็กๆกว้างประมาณ30 เมตรได้ เมื่อวางตาข่ายเสร็จลุงทั้งสองก็รีบขึ้นจากน้ำเพื่อมาก่อกองไฟรอปลาติดตาข่าย เมื่อรออยู่พักใหญ่ก็เริ่มมีปลาตัวโตๆขึ้นน้ำมาหายใจ ในที่โล่งๆหลายตัว พวกลุงลุงก็คาดเดาว่าอาจจะเป็นปลาที่มาติดตะข่ายบ้างแล้ว เพราะหากมีปลามาขึ้นน้ำในบริเวณที่โล่งๆ พวกมันก็ต้องผ่านตาข่ายของพวกลุงเข้ามา แต่พอลุง ลองลงไปเช็คตาข่ายดู กลับได้ปลาหมอตัวเล็กๆติดไม้ติดมือ มาแค่2ตัวเท่านั้น ซึ่งมันก็แปลกเอามากๆ ที่ปลาขึ้นน้ำเยอะขนาดนี้ มันจะลอดตาข่ายเข้ามาได้ยังไงกัน ลุงอ่างและลุงยาจึงตั้งใจที่จะย่างปลาหมอตัวเล็กๆที่พวกเขาจับมาได้รวมกันนับ10ตัวนี้ กินเพื่อประทังความหิวก่อน ครั้นจะกลับบ้านเลยในตอนนี้มันก็ยังไม่คุ้มกับเวลาที่พวกลุงลุงต้องเดินทางมาที่นี่อย่างยากลำบาก ลุงอ่างและลุงยา จึงลองเสี่ยงดวงดูสักตั้ง และเมื่อเวลาได้ผ่านพ้นไปยิ่งตกดึกบรรยากาศที่นี่นั้น มันก็ยิ่งเงียบสงัดและวังเวงน่าสะพรึงกลัว และแล้วเสียงของอะไรบางอย่างก็แหวกป่าหญ้ามุ่งตรงเข้ามาทางลุงอ่างและลุงยาอย่างช้าๆ เสียงของมันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งได้เลย เสียงแหวกหญ้า ได้ใกล้เข้ามา และมีบางอย่างได้โผล่ ลอดออกมาจากป่าหญ้าเล่นเอาซะลุงทั้งสองคน ต้องถึงกับสะดุ้งตัวโยง ด้วยความตกใจสุดขีดเพราะที่โผล่มานั้น มันเป็นคนนี่หว่า ร่างที่โผล่ออกมานี้ คือชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ที่มีผมหยักโศกและยาวประบ่ามัน มีท่าทางที่ซีดเซียวและไม่สวมเสื้อใส่แต่กางเกงตัวเดียว มัน เดินดุมๆตรงมาหาบริเวณที่ลุงทั้งสองคนกำลังนั่งย่างปลากันอยู่ที่กองไฟ ในตอนที่เดินเข้ามา มันมาพร้อมกับรอยยิ้มกลิ่มที่มุมปาก และเสียงหัวเราะที่เยือกเย็น ฟังดูแล้วก็น่าสะพรึงกลัว มัน เดินเข้ามา และได้หยุดนั่งลงที่ข้างกองไฟอยู่คนละฝั่งกับลุงทั้งสองคนก่อนที่มัน จะพูดออกมาว่า <laughs> ลุง ผมขอย่างปลาด้วยคนนะ <laughs> ลุงอ่างที่กำลังเซ็งๆ ที่ไม่ได้ปลา ก็ตอบกลับแบบเสียงแข็งออกไป เอ็งจะย่างปลาเนี่ยก็ไม่มีใครว่าอะไรเอ็งหรอกนะ แต่ว่าพวกข้าเนี่ย ไม่มีปลาให้เอ็งหรอกนะเพราะพวกข้าก็ได้ปลามาแค่นี้แหละเท่าที่เห็นเนี่ยมีแต่ปลาหมอตัวเล็กๆชายแปลกหน้าเมื่อได้ยินก็หัวเราะออกมาก่อนและก็ได้พูดออกมาว่า <laughs> ลุง ผมไม่แย่งปลาลุงหรอก ผมหาปลามาได้ตั้งเยอะแยะ <laughs> แน่นอน ว่าคำตอบกลับมาจากไอ้หนุ่มแปลกหน้าผู้นี้ มันช่างแปลกพิลึก ก็ในเมื่อมันเดินมาตัวเปล่าๆแบบนี้ มันจะเอาปลามาจากไหนกัน ยังไม่ทันจะได้พูดอะไร ไอ้หนุ่มคนนี้ ก็ได้หยิบอะไรบางอย่างจากทางด้านหลังออกมา ซึ่งนั่น ก็คือปลาช่อนไซส์ขนาดเท่าข้อแขน มันดึงออกมาจากทางด้านหลังดื้อๆและใช้หินทุบหัวปลา ก่อนจะเสียบไม้ย่าง ภาพที่เห็น ก็เล่นเอาลุงทั้งสองถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกเพราะปลาที่มันหยิบออกมานี้ มันหยิบออกมาจากตรงไหนกันแน่ หรือไอ้หมอนี่ มันไปเรียนวิชามายากล มาจากเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ แต่เอาเข้าจริงๆไอ้หมอนี่มันก็อาจจะใช้ขอบกางเกงที่มันนุ่งใส่อยู่เหน็บพันตัวปลาไว้ก็เป็นได้ แต่พอไอ้หนุ่มคนนี้ เหลือบมองไปที่กองไฟ มันเห็นแค่ปลาตัวเล็กๆของลุงมันก็ได้หัวเราะออกมา ก่อนที่จะพูดออกมาอีกครั้ง <laughs> โหลุง ปลาแค่เนี้ย มันจะไปอิ่มได้ยังไงกันเล่าโหมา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 เดี๋ยวผมเนี่ยจะแบ่งปลาให้นะลุงผมได้มาเยอะ <laughs> ไอ้หนุ่มแปลกหน้าเอื้อมมือไปที่ด้านหลัง และก็ได้หยิบเอาปลาออกมาจากทางด้านหลังนับ10ตัวได้เลย โดยทุกตัวล้วนแล้วแต่เป็นปลาช่อนไซโลทั้งนั้น ลุงอ่างและลุงยา ได้แต่ตกตะลึงกับภาพที่ได้เห็น ไอ้หมอนี่ มันเอาปลามาจากที่ไหนกันเยอะแยะขนาดนี้ทั้งที่มันเดินมาตัวเปล่าๆแท้ๆ อุปกรณ์อะไรก็ไม่มี ไอ้หนุ่มแปลกหน้า มันยังพูดออกมาอีกครั้ง มามามาลุงมาย่างปลากินกันดีกว่า ถ้าลุงกินไม่หมดเนี่ยก็เอากลับบ้านไปฝากลูกฝากเมียนะลุง ผมได้มาเยอะ <laughs> พูดจบมันก็หัวเราะออกมาอย่างสะใจ ลุงทั้งสองค่อยๆโกยปลาใส่ลงไปในย่ามโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าไอ้หมอนี่มันจะเอาปลามาจากไหนทั้งสามคน นั่งย่างปลากินกันคนละตัวอย่างอร็ดอร่อย และได้คุยกันไปพลาง แต่แล้วไอ้หนุ่มแปลกหน้าก็ได้ขอตัวแยกย้ายกลับก่อนลุงลุงจึงได้ร่ำลาและได้ขอบใจชายหนุ่มแปลกหน้าผู้นี้ที่ได้แบ่งปันปลาให้กับพวกลุงลุงที่พวกเขา ไม่สามารถหาจับได้ไอ้หนุ่มแปลกหน้าจึงได้หันหลังเพื่อที่จะเดินจากไป แต่ตอนที่มันลุกขึ้นนั้นก็ได้มีปลาช่อนจำนวนมากหลุดร่วงลงมาที่พื้นดิน เฮ้ยไอ้หนุ่มเฮ้ย ลุงตะโกนออกไปทักก่อนที่ลุงจะเงยหน้าขึ้นไปเห็นหลังของไอ้หนุ่มแปลกหน้าผู้นี้ลุงอ่างและลุงยา ถึงกับต้องชะงักเพราะที่หลังของไอ้หมอนี่มันมีรูกวงขนาดใหญ่ และที่มันน่าสยดสยองก็คือ ปลาช่อน ที่ร่วงลงมานั้น มันร่วงลงมาจากร่างกายของไอ้หมอนี่ หล่นลงมาจากทางรูกวงที่ด้านหลังของมัน พร้อมกับน้ำเลือดน้ำหนอง ที่ไหลลงมา รูกวงนั้นได้เผยให้เห็นแม้แต่กระดูกสันหลัง และอวัยวะภายในร่างกายของมัน โอ้โห ไม่ต้องสืบกันแล้วล่ะไอ้หมอนี่ มันผีชัดๆเลยนี่ว่าก็คนที่ไหนล่ะมันจะไปมีชีวิตอยู่ได้ในสภาพแบบนี้ ไอ้หนุ่มแปลกหน้ายืนหยุดนิ่ง ก่อนที่จะหันกลับมาอย่างช้าๆแล้วก็ได้พูดขึ้นอีกครั้งว่า
<laughs> เออ ลืมไปเลยนะลุง จะเอาปลาเพิ่มอีกไหมล่ะ ผมมีอีกเยอะเลยนะลุง
พร้อมกันนั้น มัน ก็ได้ส่งเสียงหัวเราะอย่างสะใจ ลุงอ่างและลุงยา ถึงกับอ้วกพุ่ง เพราะรู้แล้วว่า แหล่งที่เก็บปลาของไอ้หนุ่มคนนี้ มันมาจากไหน เพราะที่แท้จริงแล้ว มัน ก็คือผีหลังกลวงในตำนานนี้เอง ลุงทั้งสองเปิดแนบในทันที โดยที่ยังไม่ทันจะได้เก็บกู้ตะข่ายขึ้นมาจากน้ำ พร้อมกับเสียงหัวเราะลั่นของผีหลังกลวงตามไล่หลังมา ลุงอ่างและลุงยา วิ่งเตลิดเปิดเปิงกลับมาที่บ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้านจึงนึกขึ้นได้ว่าพวกเขาได้แบ่งปลามาจากไอ้ผีหลังกลวงตัวนี้มานับ10ตัวได้เลยทีเดียว พวกเขาจึงได้ลองเปิดถุงย่ามดูและก็ได้พบว่าในนั้นเป็นปลาช่อนตัวขนาดเคืองๆนับ10ตัวจริงๆแต่ที่ปลามีคราบเลือดน้ำเมือกน้ำหนองเป็นสีแดงฉานติดอยู่ ซึ่งก็เดาได้ว่านั่น คงเป็นคราบน้ำหนองน้ำเลือดจากร่างกายของผีหลังกลวงนั่นเองลุงทั้งสองคน ได้แต่นำปลา ที่ได้มาแบบฟรีๆนั้นไปล้างน้ำและได้นำไปขายที่ตลาดในตอนเช้า เพราะพวกลุงๆไม่กล้าที่จะกินปลาแบบนี้ ลุงทั้งสองคน ได้รับเงินที่ขายปลารวมกันเกือบ1,000 บาทเลยทีเดียว ลุงได้มารู้ในภายหลังว่าบริเวณใกล้ๆแหล่งน้ำแห่งนั้นมีคนเคยพบเจอ และโดนผีหลังกลวงหลอกหลอนเอาบ่อยๆจนไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะย่างกลายเข้าไปหาปูปลาในบริเวณนั้นยามค่ำคืน และถึงแม้ลุงอ่างและลุงยา จะถูกมันหลอกหลอนเอาแต่ก็ยังนับว่ามัน มีน้ำใจ ที่แบ่งปลาให้กับลุงทั้งสองคน ได้ขายและนำเงินมายังชีพแต่คนที่ต้องซื้อปลาจากลุงไปนี่สิถ้ามารู้ความจริง ว่าแหล่งที่มาของปลาเหล่านี้มาจากไหน พวกเขา จะรู้สึกยังไง หวังว่าพวกเขา คงจะไม่อ้วกพุ่งเต็มบ้านกันนะ <laughs> ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ